สวัสดีค่ะ ได้ยินชัดเจนนะคะ วันนี้นะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับไลฟ์ Facebook นะคะของ MaiTimetoRead เนาะแล้ววันนี้ก็จะมารีวิวหนังสือเล่มนี้ค่ะ Where Rainbows End หรือ Love Rosie นะคะของคุณ Cecelia Ahern ซึ่งเป็นนักเขียนชาวไอริช จริงๆ เล่มนี้นะคะสร้างเป็นหนังเรียบร้อยแล้วนะคะ ชื่อ Love Rosie ที่แสดงโดยแซมคลาฟลินกับลิลลี่คอลลินส์นะคะ ซึ่งเป็นพระเอกกับนางเอกของเรื่องเลย โดยเล่มนี้จะเป็นปกต้นฉบับนะคะ ปกดั้งเดิม แล้วก็มาดัดแปลงเป็นหนังโดยใช้ชื่อ Love Rosie แทนนะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะจะเป็นในแนวแอบรักเพื่อนนะคะ แต่ไม่กล้าบอกเพราะกลัวจะเสียเพื่อนไปนะคะ โดยส่วนในการดำเนินเล่มเนี่ยในการดำเนินเรื่องนะคะ จะเป็นในรูปแบบของการเขียนจดหมาย เขียนอีเมลนะคะ แล้วก็จะมีข้อความด้วยนะคะ หรือว่า instant messages โดยเนื้อเรื่องนะคะในเล่มเนี่ยจะเกิดขึ้นหลักๆที่ประเทศไอร์แลนด์นะคะ แล้วก็มีอเมริกาบ้าง แล้วก็จะเป็นการใช้คำศัพท์ในเล่มเนี่ยจะเป็นการใช้คำศัพท์ในแบบเจ้าของภาษาใช้เลยนะคะที่อาจจะเจ้าของภาษาอาจจะเข้าใจกันเองนะคะ แล้วก็จะมีการใช้คำไม่สุภาพนะคะ แล้วก็มีศัพท์แสลงอยู่ตลอดทั้งเล่มเลย แล้วก็จะมีการมีแบบสะกดคำผิดนะคะ แบบทั้งแบบตั้งใจแล้วก็ไม่ได้ตั้งใจนะคะ ทั้งเล่ม โดยส่วนของเนื้อหาในเล่มก็จะแบ่งออกเป็น ห้า ตอนด้วยกันนะคะ โดยเริ่มจากตอนเริ่มเรื่องที่อเล็กซ์กับโรซี่เนี่ยเป็นเพื่อนกันตั้งแต่ยังเด็กๆเลยอายุตอน เจ็ด ขวบนะคะ โดยเกิดที่กรุงดับลินนะคะที่ประเทศประเทศไอร์แลนด์ แล้วตอนนั้นเนี่ยเป็นวันเกิดของโรซี่อายุครบ เจ็ด ขวบ แล้วประเด็นก็คือโรซี่เนี่ยไปชวนอเล็กซ์ให้มางานวันเกิดของตัวเองที่บ้านนะคะ แล้วตอนนั้นทั้งคู่ทั้งคู่เป็นเพื่อนสนิทกันมาตั้งแต่ตอน เจ็ด ขวบเลยนะคะ แล้วตอนในงานวันเกิดวันนั้นเนี่ยทั้งอเล็กซ์กับโรซี่เนี่ยก็สัญญากันว่าจะไปเรียนต่อที่อเมริกานะคะ เมื่อทั้งคู่เนี่ยเรียนจบม.ปลาย โดยโรซี่จะไปเรียนต่อทางด้านการจัดการโรงแรมนะคะ แล้วอเล็กซ์เนี่ยก็จะไปเรียนเป็นหมอ แล้วพอทั้งคู่เนี่ยต้องยื่นสอบเข้ามหาวิทยาลัยที่อเมริกานะคะโรซี่ก็ไปเรียนต่อทางด้านการจัดการโรงแรม เพราะว่าตัวเองฝันว่าจะมีโรงแรมเป็นของตัวเองที่บอสตันคอลเลจนะคะ ส่วนอเล็กซ์ก็ไปเรียนเป็นศัลยแพทย์ค่ะ หรือว่า surgeon ที่ฮาร์วาร์ดนะคะ แล้วก็อเล็กซ์เนี่ยบินไปอเมริกาก่อน ส่วนโรซี่เนี่ยสัญญาว่าจะตามอเล็กซ์ไปทีทีหลัง แล้ว พอตอนที่ Rosie รู้ว่าตัวเองเข้าเรียนต่อได้ที่ Boston College นะคะก็ดีใจมากกำลังจะบินไป ที่อเมริกาเพื่อตามไปอเล็กซ์ไปเรียนต่อแล้วแหละเพียงแต่ว่า มีเหตุไม่คาดฝันขึ้น กับ ที่เกิดขึ้นกับ Rosie ซะก่อนก็เลยทำให้ Rosie เนี่ยต้องหยุดแผนการไปเรียนต่อตอนนั้นเลย แล้วเรื่องก็ดำเนินต่อมาเรื่อยๆนะคะจน Rosie เนี่ยมีลูกสาวชื่อเคที่ เราก็มาเจอกับรูบี้ซึ่งตอนหลังกลายเป็นเพื่อนสนิทกัน แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเคที่กับ Rosie แล้วก็รูบี้เนี่ยก็อยู่ที่ไอร์แลนด์ด้วยกันนะคะส่วนอเล็กซ์ก็เป็นหมออยู่ที่อเมริกานะคะแล้วทั้งคู่ก็ยังติดต่อกันเรื่อยมา จนวันหนึ่งเนี่ยค่ะ Rosie ก็ได้รับข่าวจากอเล็กซ์ประมาณว่า Rosie เนี่ยกำลังจะเอออเล็กซ์เนี่ยกำลังจะแต่งงานนะกับผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อแซลลี่ที่รู้จักกันที่อเมริกา โดยทั้งคู่เนี่ยหลังจากนั้นก็มีลูกด้วยกันนะคะชื่อจอช แต่ภายหลังเนี่ยก็ได้ เลิกกันไปทีก็ได้เลิกกันไปนะคะ แล้วก็มาถึงครั้งที่อเล็กซ์เนี่ย ต้องมาทำงานร่วมกับดรเรจินัลวิลเลียมส์ซึ่งเป็นพ่อของเบธานีวิลเลียมส์นะคะที่ เป็นแฟนเก่าของอเล็กซ์ตอนม.ปลายนะแล้วก็ มีเหตุการณ์ก่อนหน้านั้นคือ Rosie เนี่ยแต่งงานไปก่อนหน้านั้นแล้วกับ เกรกคอลลินส์นะคะ ออยสวัสดีค่ะ อ่ะมาต่อค่ะส่วนอเล็กซ์นะคะ ก็กำลังจะแต่งงานกับเบธานีวิลเลียมส์เหมือนกัน แล้วหลังจากนั้นเนี่ย พอจัดการเรื่องงานแต่งเนี่ยเขาก็ส่งการ์ดเชิญนะคะให้เคที่และ Rosie ให้มางานแต่งของเขาที่บอสตันที่อเมริกาแต่กลับกลายเป็นว่าอเล็กซ์เนี่ย กลับกลายเป็นว่าเคที่เนี่ยได้แค่การ์ดเชิญนะคะแต่ Rosie ไม่ได้การ์ดเชิญแล้วก็ไม่ได้จดหมายที่อเล็กซ์เขียนไว้ให้ด้วย แล้วพอมาภายหลังเนี่ยอเล็กซ์ก็จับได้ว่าเกรกเนี่ยแหละเป็นคนที่ซ่อนจดหมายที่เขาเขียนไว้ถึง Rosie แล้วก็เอาการ์ดเชิญงานแต่งงานของเขาที่ส่งให้ Rosie เนี่ย ไปซ่อนไว้นะคะ และช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่ Rosie จับได้ว่าเกรกเนี่ยนอกใจเธอนะคะหลังจากนั้น Rosie ก็ตัดสินใจเลิกกับเกรกไป แล้วพอวันเวลาผ่านไปนะคะ Rosie ก็ได้รับข่าวร้ายจากแม่ว่าคุณพ่อเนี่ยเสียชีวิตด้วยโรคหัวใจ จากการที่ ตอนนั้นเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ของ Rosie นะคะไปท่องเที่ยวกันอยู่เพราะว่า เหมือนเป็นวัยเกษียณเนาะก็เลยวางแผนไปเที่ยวกันแล้วเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาก็เลย ทำให้แผนการท่องเที่ยวเนี่ยชะงักลงไปนะคะ เราก็ตัดมาที่ภาพงานวันเกิดของ Rosie ตอนที่ Rosie อายุสามสิบห้าปีค่ะ แล้วเหตุการณ์วันเกิดของ Rosie ตอนอายุสามสิบห้าปีเนี่ยก็คือ Rosie ตัดสินใจถามอเล็กซ์ เรื่องถึงเหตุการณ์ที่ทั้งคู่เนี่ยตอนที่อายุประมาณสิบเก้าปี ตอนที่ทั้งคู่ไปงานที่โรงเรียนนะคะก่อนที่ จะยื่นเข้ามหาวิทยาลัยที่อเมริกานะคะ ว่า ตอนก่อนที่ Rosie จะดื่มจนเมาเนี่ย เหตุการณ์ก่อนหน้านั้นเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกับเธอ แล้วทางด้านอเล็กซ์เนี่ยพอได้ยินเธอถามคำถามนี้ขึ้นมาเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาเนี่ยตั้งหน้าตั้งตารอให้ Rosie ถามคำถามนี้กับเขามานานถึง ยี่สิบ ปีเลยทีเดียว แล้วพอเขาได้ยิน Rosie ถามคำถามนี้นะคะเขาก็รู้สึกดีใจมาก โดยเหตุการณ์ในตอนนั้นนะคะอเล็กซ์ก็บอกว่าก่อนที่ Rosie เนี่ยจะดื่มจนเมาแล้วก็ ล้มลงไปนอนกับพื้นแบบไม่ได้สติเนี่ย Rosie เนี่ย Rosie กับอเล็กซ์ก็คือได้จูบกันก่อนนะคะแต่ทีนี้ Rosie เนี่ยไม่เคยรู้ตัวมาก่อนว่าตัวเองเนี่ยจูบกับอเล็กซ์ รู้แค่ว่าตัวเองดื่มจนเมาไปก่อนแล้วก็ ล้มลงไปนอนกับพื้นอีกทีหนึ่ง นะคะ แล้วพออเล็กซ์เนี่ยถามถึงเหตุการณ์ของเมื่อวานที่เกิดขึ้นเนี่ยว่า Rosie จำได้ไหมว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นไปก่อนที่เธอจะดื่มจนเมาแล้วก็ล้มลงไปนอนแบบไม่ได้สติเนี่ย Rosie ก็นึกขึ้นได้แต่ว่าตัวเองแค่เมาเฉยๆแต่ไม่ได้รู้ว่าตัวเองเนี่ยก่อนหน้านั้นตัวเองได้จูบกับอเล็กซ์ไปแล้ว นะคะแล้ว Rosie ก็ คืออายกับเรื่องที่เกิดที่เกิดขึ้นนะคะอายกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็เลยบอกอเล็กซ์ว่า อ่าให้ลืมลืมเหตุการณ์นั้นไปซะเถอะเพราะว่าถึงยังไงเนี่ย เราก็เป็นเพื่อนสนิทกัน เนาะ แต่ทีนี้คือพอ Rosie มารู้จักอ่าอเล็กซ์เนี่ยนะคะเธอก็รู้สึกว่า มันสายไปแล้วแหละ ทีนี้คือ Rosie เนี่ยก็มีความรู้สึกว่าเธอชอบอเล็กซ์แต่มันก็ไม่ทันแล้วนะคะ แล้วเรื่องก็ดำเนินมาเรื่อยๆนะคะจนอเล็กซ์เนี่ย พอแต่งงานกับเบธานีก็มีลูกด้วยกันแล้วทั้งแต่อเล็กซ์กับ Rosie ก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันอยู่นะคะยังติดต่อกันไปมาอยู่ ส่วนแม่ของ Rosie เนี่ย เหตุการณ์ต่อมาคือแม่ของ Rosie ก็เสียชีวิตลงนะคะแล้วก็แต่ได้มอบบ้านให้กับ Rosie นะคะที่คอนเนอร์มาราที่ประเทศไอร์แลนด์ เพื่อให้ Rosie เนี่ยนำไปสามารถนำไปทำอะไรก็ได้แล้วแต่ แล้วพอถึงตอนนี้เนี่ย Rosie ก็เลย คิดว่า บ้านที่เธออยู่ที่คอนเนอร์มาราเนี่ยบ้านของแม่นะคะที่เธอจะอยู่ที่คอนเนอร์มาราเนี่ย เธออยากทำให้มันเป็นโรงแรมเพราะว่าตั้งแต่เด็กแล้วเนี่ยเธอมีความฝันที่จะอยากมีโรงแรมบริหารโรงแรมเป็นของตัวเองนะคะเธอก็เลยเลือกเรียนการจัดการโรงแรมมาตั้งแต่ตอนนั้นเลยเพียงแต่ว่ามีเหตุการณ์ นั้นเกิดขึ้นซะก่อน Rosie ก็เลยจัดการแปลงโฉมบ้านนะคะให้เป็นโรงแรมเล็กๆแห่งหนึ่ง ที่ประเทศไอร์แลนด์นะคะ แล้วก็เป็นตอนนั้นเองที่ Rosie เนี่ย ได้เจอกับการ์ดเชิญไปงานแต่งงานของอเล็กซ์กับ ได้เจอจดหมายที่อเล็กซ์เขียนถึงเธอ นะคะ ซึ่งเป็นเวลาที่เป็นเวลาค่อนข้างนานแล้วแหละ แล้วก็มาถึงตอนที่ห้าค่ะ ซึ่งเป็นตอนสุดท้ายก็เป็นตอนที่ Rosie เนี่ยอายุครบ ห้าสิบ ปี เป็นวันเกิดของ Rosie นะคะ ตอนนั้น แล้วก็ตอนนี้นะคะ Rosie เป็นเจ้าของโรงแรมที่คอนเนอร์มาราแล้วนะคะ ที่ประเทศไอร์แลนด์ แล้วก็ได้รับข้อความอวยพรวันเกิดจากเคที่ ซึ่งเป็นลูกสาวในวัย สามสิบเอ็ด ปีค่ะ ส่วนเคที่ก็มีเรื่องมาบอกกับ Rosie เหมือนกันก็คือเคที่เนี่ยได้เจอกับโทบี้ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของเธอตอนสมัยที่เรียนนะคะ ซึ่งทั้งคู่โตมาด้วยกันเหมือน Rosie กับอเล็กซ์เลย ซึ่งทั้งคู่เนี่ยได้มาเจอกันโดยบังเอิญนะคะ เมื่อคืนในเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งเนี่ย ซึ่งตอนนั้นเคที่ก็ถามแม่ว่าจะทำยังไงดี เมื่อเจอเหตุการณ์แบบนี้เจอเพื่อนเก่าที่เคยสนิทกันมากๆเนี่ยเมื่อคืน Rosie ก็เลยบอกกับเคที่ไปว่าถ้าคบกับเพื่อนสนิทเนี่ยมันก็ไม่เสียหายอะไรและอย่างก็รู้จักกันมาตั้งนานแล้ว แต่เคที่บอกว่ามันไม่โอเคหรอก แล้วทีนี้เคที่ก็เลยตัดสินใจไปถามอเล็กซ์อีกคนนึงนะคะ เพื่อสอบถามความคิดเห็นอเล็กซ์ก็ตอบเหมือนกับ Rosie เลยก็คือ มันก็ไม่เห็นจะเป็นอะไร มันไม่เสียหายอะไรที่จะคบกับเพื่อนสนิทนะคะ พอเคที่รู้แบบนั้น เคที่ก็เลยตัดสินใจคบกับโทบี้แล้วก็กลับไปที่ไอร์แลนด์ค่ะ ส่วนของเคอ่าอเล็กซ์กับ Rosie นะคะ ทั้งคู่เนี่ยก็อเล็กซ์นะคะบินกลับมาไอร์แลนด์แล้วก็มาอยู่กับ Rosie ที่ประเทศไอร์แลนด์ด้วยกัน แล้วก็ทั้งคู่ก็กลับมารักกันเหมือนเดิมนะคะ และในหนังสือเล่มนี้นะคะ มีประโยคนึงที่ใหม่ชอบมากๆก็คือ ในหนังสือนะคะ หน้า สี่ร้อยยี่สิบสี่ ก็คือ I have learned that home isn't a place, it's a feeling หรือแปลได้ว่าฉันได้เรียนรู้ว่าบ้านที่ที่แท้จริงแล้วเนี่ย มันไม่ใช่สถานที่หรอก แต่มันคือความรู้สึกต่างหาก ซึ่งอันนี้ชอบมากๆเลยนะคะ แล้วก็จบกันไปแล้วนะคะกับสรุปรีวิว Where Rainbows End นะคะ หรือว่า Love Rosie นั่นเอง ซึ่งครั้งนี้นะคะ ใหม่เลือกนิยายเนาะมาไลฟ์รีวิวในครั้งนี้นะคะ ส่วนครั้งหน้าจะเป็นเล่มไหนจะเป็นแนวไหน ต้องเข้ามาติดตามกันค่ะ ส่วนใครที่มีคำถามหรือมีคอมเมนต์นะคะ ส่งสามารถส่งเข้ามาได้ที่ใต้วิดีโอด้านล่างนี้ได้เลยนะ ใต้ไลฟ์ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ แล้วครั้งหน้าจะเป็นเล่มไหนต้องติดตามค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ